สวัสดีครับผม โอ้มาไกลเลยครับมื้อนี้ มาอยู่ เนินสูงนะครับหม่องเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับ แต่พื้นนาเขาเจ้ายังชุ่มๆเด้อพี่น้องครับ เพียอยู่มุม เอา location เนี่ยเหมาะสำหรับเลี้ยงงัวนะครับบ่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะมีแต่หญ้าครับเนี่ย นี่ครับ เป็นหยังล่ะเนี่ยป๊าดพี่น้องครับขออนุญาตใส่มีดหั่นซะก่อนเถอะ เป็นหมูสามชั้นเด้อพี่น้องครับผม กับแดดอ่อนๆนะครับสิเข้า โมงครึ่งกันพี่น้องครับ จวดกลางไร่นาเลยมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศไปนำ ยังคือจ้ำแจ่วกัน เพื่อพี่เพื่อน้องครับผมแจ่วนี่ละ มะนาวเปรี้ยวอ่อนแจ่วเปรี้ยวเด้อพี่น้องครับ มึงกันนะ รสชาติเป็นยังไง บ่ได้กินโดน โอ้คักๆพี่น้องครับ โอ้เผ็ดจักหน่อยเนาะพี่น้องครับ หมดแล้วค่ะ เข้ากันมับหนึ่ง เข้ากันกับใบติ้ว ผม โอ้พี่น้องครับ บรรยากาศได้แซ่บครับ ผักใส่ข่อย มาแล้ว ปลูกเขาก็ติดครับพี่น้องครับ ขึ้นไปแล้ว2 เมตรกว่า ขมแซ่บพี่น้อง หอม บ่เน้นข้าวปานใดพี่น้องครับ แจ่วแซ่บคัก เอิ้นเจ้าที่เจ้าทาง เอิ้นหลายเทื่อแล้ว มาเด้อที่ทางครับผม ใบมะกอกพี่น้อง เข้ากัน ส้ม มันกับส้มนะพี่น้อง ตัดกันดี ขมบ่ปานใด <laughs> แต่ว่าก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มัก เอ้า โอ้ย แซ่บแจ่วพร้อม ตัวขอบครับ ผมนอกน้ำแข็งมาเลยพี่น้องครับ ผมล้างน้ำแข็งผม <laughs> สดๆ จากต้น มาจากต้นเฮือนครับ ใหม่ๆ เข้ากันเบิดเลย ผักครับผม แซ่บสุคำพี่น้อง โหระพาพี่น้อง เข้ากันครับ ยอดงามๆ ช่อดอก เข้ากันครับ โอ้ บ่แพ้อัน ผมว่าแซ่บกว่าอยู่กรุงเทพฯ อีกครับพี่น้อง คลิปนี้ โอ้ คักอยู่ เอาไว้นี่ก่อน โหระพา นี่ แมงลัก แมงลักก็เข้ากันบัดเนี่ย ขออภัยครับ มีมีด ผมเตรียมพร้อมเนี่ย ย่านมันบ่ส้มพี่น้อง บ่ส้มปานใด จักหน่อย นี่ บีบมะนาวลงไป เอาเปียกลงเลย นี่ ส้อมกระเทียมแม่พี่น้องครับ นี่ แบบไฮโซเลยปะเนี่ย นี่ อ๋อ เจ้าของเลี้ยงงัวไปใส่ละ เห็นแบบ เพิ่นว่าบ่อยากออกกล้อง ย่างไปทาง ฝากถึงพ่อค้าขายเขียงหมูเด้อพี่น้องครับ แวะอุดหนุนเพิ่นนะครับ ทุกตลาดเด้อ ยามแลงครับผม ทางดงแจ้งเพิ่นมาบ่เนาะ ดงจอกนะครับ เพิ่นมาวันศุกร์วันจันทร์ แล้วก็นาทมเพิ่นไปบ่เนาะ นะครับ มาแวะตลาดบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ผ่านไปผ่านมาเนาะ แดดกำลังดีพี่น้อง พี่น้องอย่าว่าผมเด้อ ผมอิ่มแล้วพี่น้อง บ่เบิดคือเก่า อยากกินให้เบิดอยู่พี่น้องครับ คือ ผมบ่อยากฝืนพี่น้องครับ มันแน่นพี่น้อง ค่อยๆเป็นค่อยไปครับพี่น้องครับผมก็เป็นช่องใหม่เนาะพี่น้องครับขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะพี่น้องครับ ผมกินข้าวบ่หลายดอกพี่น้องครับ คลิปที่ผ่านมาครับพี่น้องก็เห็นเนาะ อย่างไรบ่ดีมาขอโทษขออภัยนะครับเด้อพี่น้องครับ คือว่าอิ่ม แซ่บคักพี่น้อง เอา ว่าหลบน้ำแข็งมา ผักขาด กินน้ำผมยอม แป๊บนึง อ๋อ โอ้ โอ้ แซ่บคักพี่น้องครับ นะ มันก็แล้วแต่บุคคลนะครับพี่น้องครับ บางคนเพิ่นก็กินหลายนะฮะ เพราะว่ามันมีสามชั้นเนาะพี่น้องครับ ก็มีมันนำนะครับ เกินนั่นก็คือสิบืนบ่ไหวเนาะพี่น้องครับ เป็นอิ่มนะฮะ เลาะๆ นี่เป็นทางลัดเด้อพี่น้อง สิเข้าบ้านโนนสูงครับพี่น้อง ออกทางพี้ก็หนองจอกนะครับ ครับ เส้นพุ้นก็ไปดงแจ้งนะครับ นาวี ออกโสกเตยนะ ฝายน้ำ เข้าต่อเขตโพนทองนะฮะ จังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าครับ เส้นตัดตรงไปทางนี้ก็เป็นตำบลศรีวิไลนะฮะ ก็อำเภอเสคือกันนะฮะ บ้านผมเอง บ้านเกิด นี่เป็นบ้านปัจจุบันนะฮะ อยู่หนองจอก ตำบลเหล่าน้อยพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้แซ่บอีหลีครับ อีหลีอีหลอเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ ปาดติโท งัวหลายตัวครับ อีพ่ออีแม่เพีย สวัสดีครับผม ครับ อยู่ดีมีแฮงคือเก่าล่ะครับผม บ่าวมัสพาเพลิน พ้อกันคลิปหน้าครับผม งัวงามครับ เสียรถขึ้นได้บ่เนาะ ผมเอารถลงมานี่ ทางขึ้นนิดเดียวครับพี่น้องครับ มองหันครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะ